มา
อะไรคะลูกค้า
ไปกินไข่กุ้งกันเถอะ
โอ้น่ากินจังเลยอะไรเนี่ยแฮกเกิลเหรอ
มีสองจานอะ
อ๋อมีสองจานใช่ไหมของป้าอันใหญ่ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่อันนี้ของหนูอันนี้ของป้า
เอา แล้วหนูจะกินหมดเหรอหนูตัวเล็กก็จานเล็กก็ได้เนี่ยค่ะ
มีเขาเป็นคนใส่มาให้มีเขาบอกว่าอันนี้ให้ป้าอันนี้ให้หนู
อ่านี่ป้าใช่ไหม นี่ให้หนูใช่ไหม
ป้าก็คงจะรู้นะว่ามีเขารักใครมากกว่ากัน
โอ้ไม่ใช่หรอกเขาอาจจะคิดว่าหนูตัวเปียกก็เลยให้กินเยอะหน่อยไงถึงคนป้าเนี่ยก็ให้กินแค่นี้ก็พอแล้ว ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
หรือเปล่าหรือว่าอันนี้หนูไปไปกินกับเจเจด้วยใช่ไหม
ไม่
เลยจานใหญ่กินคนเดียวเลยเหรอ
ใช่
โหกินจุจังทำไมตัวยังตัวเล็กกระเปียกเดียวหึ
หนูตัวเล็กไง
ฮะกินกินแต่ของที่แบบไม่มีประโยชน์เยอะเกินไปใช่ไหมเออกินอันนี้นะอันนี้มีประโยชน์อันนี้นะ
โอ้ยปลาความจริงหนูว่าให้ปลากินชิ้นเดียวปลาก็น่าจะอิ่มแล้วนะเพราะปลาโตแล้ว
ชิ้นเดียวเหรอโอ้ยไม่ได้สิลูกป้าก็ต้องกินเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวป้าต้องทำงานเยอะอีกนะคะ
ปลาอยากกินกับบันแลน้ำจิ้มเอาไหมหรือกินเพียวๆเลย
เออ เอามีน้ำจิ้มไหมจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมีไหม
อ๋องั้นรอแป๊บนึงนะจะน้ำจิ้มใช่ไหมได้รอแป๊บนึงนะ
อ่าใช่ใช่ โอเค โอ้น้ำจิ้มมาแล้วเหรอ
นี่มาพร้อมซ่อมไง
นะโอ้มีน้ำจิ้มด้วยนะมีส้อมพร้อมเลยนะ อืมน้ำจิ้มก็ดูน่ากินนะ
เอาชิมหน่อยอุ้ยกรอบเลยเลย
เออกรอบเพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆใช่ไหมเออกินดีๆนะร้อนไหมอีกระวังด้วยนะร้อนๆหรือเปล่า
นิดเดียว
เออร้อนไม่เยอะแล้วใช่ไหมอืม โอ้ กรอบอร่อยเนาะ
อร่อย
อร่อยนะเออกินดีๆนะระวังด้วย อืม อ่ะไปนั่งกินดีๆให้พี่มิกินด้วยอืม เราก็จะได้กินดูมั้งอร่อยใช่ไหม
ใช่
อืม เอออันนี้อเนกกากงก็มาฝากใช่ไหมก็เลยเอามาทอดกินกันได้เนาะ อืม น้ำจิ้มเป็นอย่างนี้นะ เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดนิดนึง อืมอันนี้ต้องทอดให้แบบว่ากรอบนอกนุ่มในนะถึงจะอร่อย อืมกรอบๆข้างนอกเนาะ อืมกินเหมือนขนมเหมือนกันนะหอมเลยเนี่ยหอมเลยหอมแบบของทอดนะหอมเลยนะ อืม เออ พอของอร่อยแล้วกินเยอะนะของไม่อร่อยก็คือแป๊บเดียวอิ่มนะ
นะ
อันเนี้ยเออกรอบเลยนั่นนะกรอบเลยนะกรอบขอบมันนะ กรอบขอบของแหกขึ้นมันนะทำมาจากฟองเต้าหู้นะไปห่อเนื้อกุ้งเนื้อ
ฟองเต้าหู้
อะไรเงี้ย ใช่ไอ้เต้าหู้ที่เป็นแผ่นนะฟองเต้าหู้เป็นแผ่นๆนะรู้สึก
ฟอง
ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วก็มาห่อเนื้อกุ้งอะไรเข้าไปแล้วก็ เอาไปนึ่งนึ่งเสร็จแล้วก็พอมันสุกแล้วเราก็เอามาทอดอีกทีนึง อร่อยเลยแบบนี้เอออันนี้จิ้มจิ้มน้ำจุ่มให้เรากินนะมันจะได้แบบว่าไม่เลี่ยนเกินนะมันจะได้แบบเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆหน่อยๆ เออจะได้แบบว่าลดความมันอันนี้แบบของทอดมันจะมันๆนะของทอดมันจะมันๆ ต้องต้องต้องมีน้ำจิ้มด้วยมันถึงจะแบบเข้ากันมันถึงจะน้ำจิ้มรสเด็ด เออ อืม เมื่อวานกินไปแล้วเหรอเห็นไหมใช่ไหมเอาไอ้นี้บอกว่ากินไปแล้วป้ายังไม่ได้กินเลย
ยัง อะไรอ่ะ
นี่ไงแหกขึ้นนี้
อ๋อกินแล้ว
กินแล้วใช่ไหมเออนั่นแหละป้าวัดไม่ได้กินแสดงว่าไม่เหลือใช่ไหมหมด หมดแล้วก่อนใช่ไหมอร่อยเกิน อืม โอเคไปให้พี่มิกินมั้งโอ้ยังกรอบอยู่เลยนะกรอบกรอบนานเลยนะเนี่ยกรอบนานเลยเพราะเราทอดให้มันแบบกรอบๆนะถ้าว่าเราทอดไม่กรอบมันมันก็จะไม่ค่อยอร่อยมันจะนิ่มๆ อันนี้กรอบๆก็คือมันก็จะกรอบ จะมีความกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างในอืม โอเคหิวแล้วเราต้องไปกินก่อนเลยแล้วโอ้ย เริ่มจะอยากจะกินแล้วเนี่ยมากินให้คนดูเนี่ยแบบเนี้ยอืม เออโอเคน่ากินมากเลยค่ะ เอออุ้ยท้องร้องจอกๆแล้วเห็นไหมมากินเยอะเขาท้องปลาร้องจอกๆเลย เออหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วต้องไปกินกับข้าวเนี่ยต้องมีข้าวอร่อยเลยข้าวสวยร้อนๆนะ อืมโอเคค่ะ